ใส การมีใครเข้ามาคุยหรืออะไรเงี้ยรู้สึกมันสดใส เราก็เลยอยากดูแลตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้ว ก็ดูแลตัวเอง double เข้าไปอีก บังเอิญว่าเพื่อนเนี่ยเอาเซรั่ม
อ่ะ
AuraBlue มาให้หอมใช้ คือเพื่อนคนนี้เวลาจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะให้หอมเป็นคน test skincare ทั้งหมด เพราะหนึ่งหอมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย เป็นคนที่รู้จัก skincare ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีข้อมูลเยอะแล้วก็เป็นคนที่แบบช่างเลือก คือเขาเอามาให้หอมลองเนี่ยเขาจะต้องตอบหอมให้ได้ว่าตัวเนี้ยคุณสมบัติหรือนวัตกรรมโดดเด่นมันคืออะไรที่แตกต่าง ราคาคุณขายเท่าไหร่ สมมุติถ้ามันดีมากแล้วมันขายแพงมากหอมก็จะรู้สึกว่าการจับต้องมันยาก
อืม
ทีนี้ด้วยเพื่อนคนนี้เขาทำราคาที่แบบก็ทำราคาขนาดนี้เหรอฉะนั้นหอมอ่ะก็จะตีก่อนว่าอ่ะของราคาขนาดนี้
อืม
คุณสมบัติมันไปได้แค่ไหน คือหอมก็จะไม่ได้แบบว่า คาดหวังว่าคุณสมบัติของครีมหลักร้อยจะเท่าเซรั่มหลักหมื่น
อืม
อ่า
ถ้าคุณเปิดราคามาเท่านี้ หอมจะดูว่าสูงสุดของราคาที่เท่านี้มันคุ้มราคาที่คนจะซื้อไหม
อืม
แล้วคนจะใช้ไหม
อืม
ตัวนี้ได้ AuraBlue มาตอน test คือหอมเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย แบบจะใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วสสัมผัสครั้งแรกเนี่ยตอนที่มันโดนผิวครั้งแรกเป็นไงบ้าง
โอ้
ดูสีมันสิเหมือนอะไรนะก็เหมือนครีมเซรั่มที่คุณภาพดีๆ
อ่า
เราดูว่ามันข้น
ค่ะ
แต่ว่าเราถูกับมือ อ่ะเฮ้ยซึมซาบ เซรั่มต้องซึมซาบในความรู้สึกหอม เพราะมันเป็นตัวประการด่านแรกที่จะรองรับมอยเจอไรเซอร์
ค่ะ โอ้ยเมื่อกี้หนึ่งหยดใหญ่นะหนึ่งดอทใหญ่นะ
หนึ่งหยดใหญ่ แล้วมันก็ซึมมันซึมซาบแล้วก็คือนวัตกรรมของมันเนี่ย เวลาเวลาคนจะเอาของมาให้หอมลองต้องเล่าเรื่องให้หอมได้ ว่าตัวนี้มันเด่นกว่ายังไง
อืม
สิ่งที่มันเป็นจุดเด่นแล้วหอมรู้สึกสนใจ เพราะว่า
ตัวนี้มาจากไหนเนี่ย
ฮะ
ตัวนี้มาจากไหน
ตัวนี้ก็มาจากจากไหนอะจากโอ้จากฮะเกาหลี
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอะไร
เพราะที่พี่ศึกษามาน่ะมันมาจากโรงงานญี่ปุ่น
ประมาณนั้นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยแหละหอมจะไม่ได้
อืม
กับญี่ปุ่นใช่ไหมโอเค
อ่า
ทีเนี้ยไอไอตัวของมันเนี่ยมันเป็น
นวัตกรรม
double วิตซีเซรั่มส่วนใหญ่ใส่วิตซีอยู่แล้ว
อืม
เพื่อให้หน้ากระจ่างใสใช่ไหมคะ แต่ตัวเนี้ยมันผสมกับไฮยาลูโรนิกไฮยาลูโรนิกตัวเนี้ยมันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนหอมจะบอกว่าหน้าถ้าอยากให้ดูเด็กคงยังไงก็ได้ให้คอลลาเจนอยู่กับเรานานที่สุด
ซึ่งยากมาก
ซึ่งยากมาก อายุเยอะแสงแดดฝุ่นหรือทุกอย่างอ่ะ
อืม
มันมันมันหายไปหมดเลยมันสูญสลาย แต่ว่าตัวไฮยามันจะเป็นตัวไปกระตุ้น ทีนี้ไอสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่หอมชอบมาก คือนวัตกรรม encapsulate ปกติหอมทำอาหารเสริมประเภทกิน หอมจะใช้นวัตกรรม encapsulate คือกินเข้าไปปุ๊บ มันต้องไปแตกข้างใน
อ่า
ไม่ใช่หายไปตรงเนี้ย ไม่งั้นร่างกายไม่ได้อะไร
อ่า
แล้วเขาเอามันมาใช้กับครีม แปลว่าพอ
อืม
encapsulate มันถูกหุ้มครีมไปแล้วเนี่ย วิตามินซีพอมันมันอยู่บนผิวปุ๊บ ส่วนใหญ่มันหายไปเลย วิตามินซีสูญสลายง่ายมาก แต่พอมันถูกห่อหุ้มด้วย encapsulate ปุ๊บ มันลงไปใต้ชั้นผิว
อ่า
แปลว่ามันไปลึกได้อีกแล้วมันค่อยแตกออก
อ๋อ
เรารู้สึกว่าการบำรุงอ่ะมันไม่ใช่แค่ผิวบน
การทำงานของเขาก็คือจะได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ค่ะมาก
อืม
เอาเดี๋ยวก่อนนะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบคอลลาเจนในนี้มีคอลลาเจนไหม
ขึ้น ไฮยาเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนค่ะ
อ๋อ
เป็นคือณตอนนี้นวนวัตกรรมที่คุณจะได้ยินเกี่ยวกับครีมทำไมมันถึงเป็นไฮยา เพราะไฮยาเนี่ยตัวไปเป็นตัวที่จะกระตุ้นคอลลาเจนของเราให้มันผลิตออกมาให้มากๆ
อืม
ฉะนั้นตัวนี้เลยเป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นนวัตกรรมที่เดี๋ยวนี้คนเอามาใช้กับครีม
อืม
แล้วตัวนี้มันถูก mix หรือรวมกับวิตามินซีเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ทีนี้เราก็กลัวสารอันตรายว่าในนี้มีสารอันตรายอะไรไหมอย่างพาราเบน
ไม่มีค่ะ
สารประหลอดให้ขาวเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพาราเบนเป็นวัตถุกันเสียที่ต่างประเทศไม่ให้ใช้แล้วเอาจริงๆ
อืม
ถ้าเมืองไทยยังใช้อยู่คุณเจอครีมไหนใช้อยู่หยุดเลยนะ เพราะว่ามันจะมีผลทำให้เดี๋ยวเกิดหน้าฝ้ากระอะไรต่างๆ
ใช่
ผื่นต่างๆนะคะ ไม่มีสารประหลอดนะคะ คือสารอันตรายเนี่ยไม่มี แล้วก็ดาราใช้กันเยอะจากการรีวิว
ค่ะ
มีพี่หนูแหม่ม มีคุณเข้มหัสวี เด่นคุณน้องยูโร น้องหญิงหญิงน้องชิงชิง
อ่า
อ่า งั้นถามถามต้นหอมหน่อยว่า
อืม
Aura Blue เนี่ย เอาจริงๆ ที่เราใช้มาคือคุณสมบัติบวกอ่ะมันมีเยอะมาก
ค่ะ
แต่ส่วนตัวเราชอบอะไรมากที่สุด เอามากที่สุดเลยนะ
ถ้าตัวเซรั่มหอมชอบความขาวใส อืมในอาจจะเป็นหอมเป็นคนชอบผิวขาวโดยส่วนตัวนะคะ
อืม
ฉะนั้นอะไรที่ผิวมันกระจ่างใสเนี่ยหอมจะชอบ ถามว่าเราใช้ครีมปุ๊บ โอ้โห แล้วเราหน้าขาวเลยได้ไหมเราผิวสีแล้วใช้ครีมแล้วขาวเลยไหม ถ้าใช้แล้วขาวเลยให้ระวังนั่นเคมีค่ะ
อ๋อเออ
อืม
อันนี้สำคัญ
คือสำหรับหอมนะ เป้าหมายหอมคือความใส ใช้ปุ๊บแล้วหน้ามัน bright ขึ้น หน้ามันใสขึ้น อันนี้หอมถือว่าโอเคแล้ว
อืม
แต่ ดี เอ็น เอ หรือสปีชีส์ที่มันมาอยู่ในร่างกายเราอะผิวสีคือผิวสี แต่ผิวสีใสได้ไหม
อืม
ได้ มันจะไปแบบมากกว่าเดิมได้แค่หนึ่งหรือสอง step แต่ถ้ามันมากจนแบบโอ้โหมันขาวเลย อันนี้คือเคมี ได้ไหมขาวแบบนั้นได้ไหม ได้ แต่นั่นแปลว่าร่างกายคุณรับเคมี คุณต้องยอมรับการรับเคมีเข้าไป
อ่าแต่นั่นคือสิ่งอันตราย
ใช่ซึ่งถ้าขาวเบอร์นั้นส่วนใหญ่มาจากการฉีด
นะ
อ่ะเข้าใจแต่ไม่นั่นไม่
เออ